สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วกับต้อมสำนักจันทร์นะครับ วันนี้จะมาคุยกันเรื่อง สถานการณ์โควิด ซึ่งต้องอยู่บ้านนะครับ ส่งพระก็ต้องใช้บริการของไปรษณีย์ไทยปลอดภัยที่สุดนะครับ เมื่อสักครู่นี้รับจากบุรุษไปรษณีย์ก็ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ ฆ่าเชื้อ แล้วก็ทิ้งไว้ สักพักหนึ่งตอนนี้เราได้แล้ว กล่องนี้ส่งตรงมาจากชัยนาทนะครับ น้องชายผมซึ่งไว้ใจกันมาเป็น10 ปี ก็ โอนเงิน แล้วก็น้องเขาก็ซื้อพระแล้วเก็บไปให้ ก็ไม่ได้บอกนะฮะว่าเป็นใครก็เป็นทีมงานของ ผมที่ไว้วางใจเป็นพิเศษ เดี๋ยวถ้าบอกรู้ชื่อแล้วเดี๋ยวอาจจะไปแย่งซื้อนะครับ แล้วก็รบกวนกันเป็นส่วนตัวน้องเขานะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าในกล่องนี้มีอะไรนะครับ เพราะไปไหนไม่ได้จริงๆ ช่วงนี้ทำอะไรก็ไม่ได้ชัยนาทสิงห์บุรีเนี่ยติดกันเยอะมากนะครับ รวมถึงคุณหมอที่สิงห์บุรีด้วย ติดกันแล้วก็คนไข้ที่ไปตรวจกับคุณหมอก็ต้องติด แล้วก็ไป ตรวจหาเชื้อกัน ยุ่งยากไปหมด แต่ว่าชีวิตเซียนพระนะครับ ก็เข้าใจ มีสองอย่าง ถ้าชีวิตบั้นปลายผมนะ ถ้าไม่มีอะไรนะ มีแค่ แล็ปท็อปหรือสมาร์ทโฟน กับไปรษณีย์ใกล้บ้านแค่นั้นแหละหากินได้แล้ว ดูซิมีอะไรมา แพ็คมาอย่างดี นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิด มาเดี๋ยวขอแน่นหนาเชียว นี่ครับ รูปหล่อบูชารุ่น2นะครับรุ่น2เป็นรุ่นสุดท้ายของท่าน ที่ผมบอกเสมอเลยว่าเป็นรุ่นที่มีดวงจิตน้อยๆของหลวงพ่อสถิตอยู่ในนั้น เพราะว่าตอนที่หลวงพ่อก่อนที่จะละสังขาร2 เดือน คือพิธีเนี้ยปี 22 เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ท่านป่วยนอนติดเตียงแล้วแต่ว่าท่านก็ ทำหน้าที่เสกปรกให้แล้วก็อัญเชิญดวงวิญญาณ หรือว่าดวงจิตของท่านเนี่ยไปสถิตที่รูปหล่อบูชา เท่าองค์จริงในมณฑปแล้วก็เททองรุ่นนี้ แล้วก็รูปหล่อคล้องคอแล้วก็สมเด็จดำนะครับ นี่แท้ๆเลยได้จากลูกศิษย์ที่วัด โคสิตารามนะครับ แพ็คมาอย่าง ปึ๊บ เปิดเลยโอเคตะกรุด ก่อน ตะกรุดต่างๆนี่ฮะรูปหล่อที่ชำรุด รูปถ่ายที่ตะกรุดเก่าก็เดี๋ยวเราต้องมา พิจารณา เพราะส่วนใหญ่ ตะกรุดเก่าต่างๆที่ได้จากพื้นที่ แล้วก็อยู่ใกล้เคียงกับวัดหลวงพ่อกวยเราต้อง เช่าหรือบูชามาซื้อมา นะครับซื้อมาแล้วก็ ขออนุญาตหลวงพ่อ บอกกล่าวแล้วก็คลี่ชำระลายมือส่วนใหญ่ก็ น้อยที่จะเป็นหลวงพ่อกวยนะครับแต่ว่าเราต้องซื้อมาทั้งหมดแล้วก็มาชำระถ้าเกิดเป็นลายมือหลวงพ่อกวยก็แพงเลยนะครับอะไร โอ้โห อะไรเนี่ย เขาเรียกว่าพระสมเด็จมะอาอุนะครับสมเด็จมะอาอุหลังจานปะจาคะ ซึ่ง เป็นพระสมเด็จหรือพระผงยุคแรกๆของท่าน คำว่ายุคแรกนี่ไม่ใช่ว่ายุคต้นคำว่ายุคแรกคือการทำพระสมเด็จเนื้อผงของท่านตัวประสานหรือเครื่องไม้เครื่องมือยังไม่สมบูรณ์ยังไม่ตกผลึกนะครับหลวงพ่อกวยเป็นขั้นตอนทดลองทำเนื้อหาก็จะไม่มีตัวประสานที่ดีก็เลยต้อง กระเทาะบ้าง <coughs> และด้านหลังจะไม่มี แม่พิมพ์ ท่านต้องใช้เหล็กจานทีละองค์ถือว่าเป็นของทรงคุณค่า ภาษาอังกฤษเรียกว่า rare item นี่องค์นี้ อะไรอ๋อ ที่บอกว่าไปบ้านหนองอีดุก แล้วก็ได้พระแหวกม่าน พระแหวกม่านหนองอีดุกหลังเรียบนะครับอันนี้ก็อยู่พื้นที่เหมือนกันนะครับอยู่พื้นที่เหมือนกันบ้านนี้ก็มีพระเยอะพระหลวงกวยเยอะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้ออกเฉพาะที่จำเป็นบางทีเนี่ยนาทำไม่ดีหรือต้องการใช้เงินนะครับก็จะ ออกพระผมก็ให้น้องเขาไปแบ่งมาองค์นี้ถือว่าสวยแล้วก็กายภาพดีถือว่าเป็นพระที่สวยมากองค์หนึ่งนะฮะจากพื้นที่ ไปกล่องสุดท้ายมีอะไร พระศิวลีพระศิวลีองค์จ้อยนะครับพระศิวลีองค์จ้อยเนื้อผงน้ำมันพิมพ์มีย่ามหลวงพ่อกวย นะนี่ปี2517ก็ถือว่าเป็นพระ มาตรฐาน สากลนิยมแล้วก็ตอนนี้พระศิวลีเนี่ย ของท่านเนี่ยมีชื่อเสียงมากแล้วก็ พิมพ์นี้ถือว่าเป็นพิมพ์ที่มีราคาเริ่มต้นแค่ 30,000 กว่าบาทเองก็เป็นเจ้าของได้แล้ว ส่วน คุณรู้ไหมเนี่ยที่เขาส่งมาเนี่ย นะครับส่งมาทั้งหมดเนี่ย มูลค่าเท่าไหร่ที่ไว้ใจ ระบบการทำงานของไปรษณีย์ไทยเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยอย่างองค์เนี้ยก็เป็นแสนละเนี่ยนะครับองค์รูปหล่อบูชาของหลวงพ่อกวยเนี่ยอันที่จริงเนี่ยผมไม่อยากจะให้ส่งทางไปรษณีย์เพราะว่าถือว่าเป็นรูปเคารพแทนตัวหลวงพ่อผมไม่อยากให้อยู่ในกล่องแล้วก็กลิ้งไปกลิ้งมาหรือว่าไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้แต่ด้วยสถานการณ์โควิดปัจจุบันเนี่ยมันเลือกไม่ได้ พอเลือกไม่ได้แล้วก็ต้องให้น้องส่งมาดีกว่าออกไปบ้านนอกออกไปข้างนอกเหมือนไปรณรงค์สงคราม ต้องสเปรย์แอลกอฮอล์ต้องใส่แมสต้องระวังสารพัดครับผมก็สุดท้ายเห็นไหมฮะว่าเนี่ยเรามีรีวิว ว่าวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยเนี่ยที่ส่งผ่านการบริการของไปรษณีย์ไทยเนี่ย ก็สามารถซื้อขายหรือผมสามารถเช่าพระจากทุกท่านได้ไม่ต้องไปดูด้วยตัวเองก็คือส่งรูปนะครับพระเครื่องที่คุณจะออกนะครับมาที่ ID Line ที่ให้ไว้นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์โทรมาคุยกันก่อนนะครับ เมื่อผมดูนะครับตรวจสอบแท้ ก็แค่ส่งพระทางไปรษณีย์ผมก็โอนเงิน ทางธนาคารนะครับง่ายไม่ต้องไปไม่ต้องเจอตัวกันนะครับแล้วก็เป็น social distancing นะครับแล้วก็สุดท้าย พระวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยตอนนี้เป็นที่นิยมมากนะครับทุกรายการ ทุกองค์สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ด้วยศรัทธานะครับหลวงพ่อกวยนะครับ สุดท้ายจริงๆก็คือว่า ฝากร้านแล้วก็ฝาก เลขติดต่อนะครับใครมีพระเครื่องของหลวงพ่อกวยนะครับยินดีต้อมสำนักจันทร์ยินดีให้บริการแล้วก็ยินดีรับซื้อในราคาที่สูงจนคุณพอใจ ครับผม